แบตเตอร์ สอง หนึ่ง สองซ้ายหนึ่ง สองเอาแล้วนะ สับตัว อาอยู่นิ่งๆก็คือโยกห้าหกเจ็ดแปดเราเริ่มใหม่ก็คือแบมเบอร์ วิ่ง วิ่งซ้าย ซ้าย แปดนับหนึ่งโอเคนะ แปดนะคะแค่นี้เองถามไหม ไป ไปหนึ่ง สองวิ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าวิ่ง วิ่งซ้าย ซ้าย อัพมาห้าหกเจ็ดแปดเก้า เร็ว ซ้าย กลับหน้ากลับหลังเฉยๆกลับหลังเฉยๆไม่ได้หมดอ่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้า เนี่ย ซ้าย ซ้าย ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาละเอานะ วิ่ง เร็ว เร็วเร็วเร็ว อัพมาแต่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ้าว เอ้ย เอ๊ะ ห้าห้า แปดเก้า อ่ะ ได้ แต่กลับหลัง ห้าหก วิ่ง ได้ แต่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ง่ายๆนะคะเอาง่าย อ่ะ ซ้าย ซ้าย กลับหลังเท่านั้นห้าหกเจ็ดแปดไป วิ่ง ซ้าย อ่ะ ห้า ไป เห็นไหม วิ่ง ไป อ่ะ แต่ยกห้าหกเจ็ดแปดเก้า วิ่ง ไป เร็ว ไป ได้ เออ แต่ ห้าหกเจ็ดแปด ไป